มารีวิวน้อง Brown Choc นะคะ นะคะ นี่นะคะเมื่อวานก็เพิ่งได้ วันนี้ก็ได้ แล้ว เรามีนะคะเป็นรส Brown Choc สองอัน นี่ นะคะเดี๋ยวเราข้างในกันเลยข้างในเราก็ เขาจะแถมทิชชู่มาให้ น่ารักมาก น้องเป็นลายแมว แล้วก็น้องคือ Brown Choc อันนี้ก็จะเป็นแบบ กล่องกล่องของน้อง น้องก็คือแบบ ทำดีมากคืออันนี้คือเราอะชอบกล่องแบบมากเดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้แล้วเราไปแกะกัน เออ เขาคือแพ็คมาให้แบบอย่างดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเอากันไกร นะคะได้แล้ว ออกมาได้แล้วได้ปอกแปะแล้ว เราก็จะเอาน้องเก็บไว้ก่อน แล้วนี่เป็นตัวน้องเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราได้ คือเราสั่งหนึ่งแถมหนึ่งไปลองชิมดูก่อน คือตอนนี้เราอยากได้รสชาติ คุกกี้ครีมเอ้ย ครีมคุกกี้มั้ง เราก็ไม่รู้นะ นี่ สารสกัดเราก็มีบอกมาด้านหลังด้วยนะคะ กินวันละสองเม็ด เดี๋ยวเราก็จะมาลองแกะกินกัน เป็นแคลเซียมสูงนั่นเอง คือเราเห็นที่นานะ แล้วก็ใครๆหลายๆคนอ่ะ กินมาเราอยากกินบ้าง เราเลยแบบเอออยากกินบ้าง แล้วพี่เราก็ไปซื้อมากินอ่ะ แล้วเราเคยแบบ เราเคยขอพี่กินหน่อยๆอ่ะ คือมันอร่อยมาก เราเลยติดใจซื้อมาเลย ที่จริงตอนนั้นเราก็ซื้อแล้วนะ แต่มันยังไม่มาส่งเฉยๆเนาะ ตอนนี้คือเราแกะไม่ได้ คือเราตื่นเต้นมาก เพราะว่าไอตอนนั้นอะเราก็แค่ขอพี่กินไง เราไม่ได้ขอพี่ นะคะ นี่นะคะเวลา เวลาแกะนะคะ เราต้องดึงฝานะคะ ไม่ใช่หมุนนะคะ หมุนแล้วก็ดึงฝานะ แล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ เอา แกะน้องออก น้องก็คือแกะยากมาก ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้บางคนอาจจะลิปหักก็ได้นะ นี่ได้ไหมได้แล้ว เดี๋ยวเอาขอบพลาสติกออกก่อน แล้วน้องก็จะมีโฟมมาให้นะคะ คือ ดีโคตร นี่ได้มาแล้ว ในน้องนะคะน้องก็ได้โฟมด้วยเอามาทำสกุชชี่ คือเราสามารถเอาน้องมาทำสกุชชี่ได้หลายอย่างเลย กล่องก็เอามาแพ็คทำของเล่นได้ เนี่ยฮะ เนี่ย ดีใจ อ่าแล้วเราก็มาแกะอีกอัน คือเราส่งเป็นหนึ่งแถมหนึ่งคือเราอยากกินรส cookie and cream มาก แต่ เรายังไม่เคยกินเลยอะรส cookie and cream เคยกินแต่ brown choc แต่ไอตรงกระปุก cookie and cream อะเขาไม่ได้เขียนว่า cookie and cream เขาเขียนว่า monster monster cookie คือตอนนี้เราแกะอันที่สองไม่ได้เราขอใช้กางกรุยนะคะ กางกุยต้องมาเลาะเลย หลังจากที่เราใช้กรรไกรทำแบบนี้นะคะ เราก็คือคล้ายคัตเตอร์มาเราก็ใช้แทนคัตเตอร์ไปแล้วเนี่ย วันๆนะฮะ วันๆไม่ทำอะไรเลย นอกจากรอแคลเซียม แต่ว่าถ้าไม่ได้สั่งแล้วอะก็เล่นเกม คือเราแกะน้องไม่ได้ ตอนนี้ได้แล้วค่ะเปิดฝาได้ เดี๋ยวแต่เรายังลอกขอบให้น้องไม่หมด ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดฝาไว้แล้วเราก็มาลอกขอบกันต่อ ได้แล้ว แล้วก็แกะอีกครั้งหนึ่ง เราก็แกะขั้นตอนยากอีกครั้งหนึ่งแต่แต่อันนี้แกะง่ายมาก แล้วก็เอาน้องโฟมออกมาเหมือนเดิม กลิ่นหอม เดี๋ยวเราไปเอาจานมากัน ได้แล้วทุกคนจาน แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ เดี๋ยวเราจะเอา น้องมาใส่นะคะ ในจาน คือเราก็เอาออกยากอยู่ เดี๋ยวเราจะให้มาดูตอนที่เราเท คือเราก็เทไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทอีกเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนปิดฝานะคะ เทกัน นี่ฮะ เป็นน้องแคลเซียมสูงของเรา เรามาลอง กินกันนะคะ เดี๋ยวก็จะแพ็คกลับไปด้วย ลองกินนะคะ วันหนึ่งสองเม็ด ก็กินไปก่อนเม็ดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินอีกเม็ด อร่อย อร่อย เคยเห็นเขากินมาหลายครั้งแล้ว อยากกินมาก เดี๋ยวเรา อุ้ยตก ไม่รู้นะว่าน้องจะกินได้อยู่หรือเปล่า แล้วใส่กลับลงไป ชอบมาก กินแล้วอร่อยมาก ไม่เหมือนแคลเซียมอันเก่ากับ ของเราเคี้ยวยาก อร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่อะไรสักอย่างนี่แหละ คือ เราก็ไม่ได้ดูช่องเขามานั่นแหละ ก็ ขอบคุณที่ส่งของมาให้นะ อร่อยมาก ไว้เดี๋ยวถ้าหนูสูงขึ้นเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดต ว่าหนูสูงเท่าไหร่ เขาอาจจะไม่มาดูคลิปเราก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าพี่ไม่มาดูคลิปหนู ฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ คือเราไม่มีไมค์ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอหยุดคลิปก่อน